จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 รัฐบาลมีนโยบายให้มีการฉีดวัคซีนโควิด -19 เป็นวาระแห่งชาติ ซึ่งกระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสงขลาได้ดำเนินการกระจายวัคซีนและเร่งฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโรคและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33
ในส่วนของสำนักงานประกันสังคมสงขลานะครับเราก็ได้รับนโยบายนะครับจากทางกระทรวงแรงงานนะครับโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายสุชาติชมกลิ่นนะครับแล้วก็โดยท่านเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะครับให้มีการขับเคลื่อนนะครับในการที่จะมีส่วนในการที่จะดูแลป้องกันนะครับการระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับที่ผ่านมานะครับเราก็ได้มีการดำเนินการเรื่องการฉีดวัคซีนนะครับให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับซึ่งเป็นลูกจ้างที่ปฏิบัติงานอยู่ ในส่วนของภาคอุตสาหกรรมหรือสถานประกอบการต่างๆนะครับซึ่งเราได้มีการฉีดวัคซีนนะครับในเข็มที่ 1 และ2เนี่ยนะครับตั้งแต่ เดือน ตุลาถึงเดือนพฤศจิกาเนี่ยนะครับฉีดไปแล้วประมาณ 6,000 กว่ารายนะครับทั้งเข็ม 1 และเข็ม2นะครับซึ่ง นะครับก็มีปริมาณที่อาจจะไม่สูงมากเมื่อเทียบกับผู้ประกันตนนะครับของทั้งจังหวัดนะครับเนื่องจากว่าได้มีหน่วยงานนะครับของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับหรือโรงพยาบาลในพื้นที่นะครับได้ดำเนินการฉีดนะครับในส่วนนี้ไปแล้วนะครับก็นะครับเพราะฉะนั้นทางส่วนนี้สำนักงานประกันสังคมก็ได้มีส่วนในการที่จะช่วยนะครับในการที่จะให้ผู้ประกันตนเนี่ยนะครับได้รับการฉีดวัคซีนนะครับได้อย่างทั่วถึงมากขึ้นครับ
ทั้งนี้สำนักงานประกันสังคมจังหวัดสงขลาได้รับการจัดสรรวัคซีนจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเข็ม 1 ชนิดซีโนแวคจำนวน 14,000 โดส เข็ม 2 ชนิดแอสตราเซเนกาจำนวน 14,000 โดส และเข็ม 3 ชนิดไฟเซอร์ประมาณ 14,000 โดส
ในส่วนของเข็มที่3เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าจากปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าจะมีสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 นะครับคือที่เราได้ทราบกันอยู่นั่นคือโอไมครอนเนี่ยนะครับซึ่งได้เข้ามาแล้วก็มีนะครับข้อมูลทางวิชาการเนี่ยว่ามีการระบาดได้เร็วนะครับแล้วก็แพร่กระจายได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ซึ่งนะครับทางสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสงขลาเนี่ยนะครับเราก็ได้มีการดำเนินการนะครับโครงการที่จะฉีดนะครับวัคซีนเข็มที่3นะครับให้กับผู้ประกันตนนะครับซึ่งนะครับตรงส่วนนี้นะครับก็เราก็จะใช้สถานที่เดียวกับที่เคยฉีดครั้งที่แล้วนะครับคือเข็มที่ 1 และเข็มที่2นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับมีผู้ประกันตนนะครับที่เป็นมาตรา 33 นะครับก็ได้ลงทะเบียนนะครับผ่านระบบ e-service เข้ามานะครับจำนวนประมาณ 12,000 คนนะครับซึ่งเราจะเริ่มมีการนะครับให้ฉีดนะครับในวันที่ 17 มกราคมนะครับไปจนถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้นะครับซึ่งระหว่างนี้เราก็จะมีการนะครับจัดลำดับคิวนะครับในการที่จะนัดหมายนะครับให้ทางนายจ้างหรือสถานประกอบการเนี่ยนะครับนำผู้ประกันตนเข้าฉีดวัคซีน
นายสมเกียรติ สิริชูทรัพย์ประกันสังคมจังหวัดสงขลากล่าวเพิ่มเติมว่าสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสงขลาพร้อมเดินหน้าขับเคลื่อนการดำเนินงานด้วยความมุ่งมั่นในการให้ความช่วยเหลือกลุ่มแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเต็มความสามารถและร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันและควบคุมโรคด้วยการฉีดวัคซีนอย่างรวดเร็วและครอบคลุมเพื่อลดการแพร่ระบาดลดความรุนแรงของโรคโดยเร็วที่สุด สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลารายงาน